กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวพฤษภกันบ้างนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภเนี่ยรับแต่พลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกนะคะ ดวงดาวที่โดดเด่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ชาวพฤษภนะคะยังคงส่งผลอิทธิพลต่อชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกันก็คือ ดาวพฤหัสย้ายในช่วง ตุลา 2568 ที่ผ่านมานะคะ อยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่นะคะ ต่อดวงชะตาของหลายๆราศีเลยทีเดียวนะคะ ตำแหน่งมหาอุดนะคะ เป็นอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับโอกาสที่ดีนะคะ การศึกษานะคะ โอกาสใหม่ๆ การปรับเปลี่ยนแปลงขยายตัวในเรื่องของการงานนะคะ ถึงแม้ว่าดาวจะย้ายในช่วงตุลาแต่ยังส่งผล อย่างต่อเนื่องนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ ก็มีดาวเกตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะ เกตราหูนะ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่า มีแรงกดดันนะคะ หาทางออกใหม่ๆ มีมิติใหม่ทางด้านการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างในเรื่องของการงานอาจจะเป็นลักษณะเป็นงานใหม่บทบาทใหม่ทิศทางใหม่ นั่นเองนะคะ อันนั้นคือภาพรวมของดวงดาวนะ ชาวราศีพฤษภงานของคุณเป็นยังไงล่ะ งานของชาวราศีพฤษภนะ งานที่โดดเด่นก็คืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ องค์กรระหว่างประเทศนะคะ หรืองานออนไลน์นะคะ การเรียนรู้อะไรดีๆจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะ แต่ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ชาวพฤษภเงินเป็นยังไง เงินมีรายจ่ายแบบว่าจุกจิกอะ มีรายจ่ายจุกจิกเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากการเดินทางนะ หรือของอะไรแบบเสียหายได้ง่ายๆนะคะ ความรักเป็นยังไง ความรักภาพรวมของคุณ ความสัมพันธ์อาจจะต้องอดทนนะ บางคู่ห่างกันเพราะว่าในเรื่องของงาน นะคะ มีความจำเป็นจะต้องไปทำงานก็เลยห่างกันไกลกันนั่นเองนะคะ เคล็ดลับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องหมั่นทำบุญบริจาคอาหารนะคะ หรือว่าหนังสือนะคะ เพื่อที่จะเสริมพลังให้กับดาวพฤหัสนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงของคุณเองนะคะ คุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะสนับสนุนช่องหมอดาวคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าเข้ามาดูในรายละเอียดในการสนับสนุนช่องได้เช่นเดียวกัน นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพฤษภทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ชาวพฤษภ วางในรูปแบบทักษะนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไง พฤษภหลายๆคนดวงดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงในด้านดีนะคะ ในเรื่องของงานเงิน นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพฤษภเนี่ย เปลี่ยนแปลงดีมาก เรามาดูซิชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นยังไงคะไพ่ใบแรกตัวตนคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่พลิกแพลง เป็นคนค่อนข้างเก่ง ฉลาด smart เห็นไหมคะ สามารถปรับเปลี่ยนแปลงอะไรได้เร็วได้ไวนะคะ เป็นคนหัวไวนะ บางคนอายุเยอะก็จริงอ่ะ คุณก็สามารถที่จะแบบเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงอะไรทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ นะคะ ไพ่ smart นะ บอกอยู่ว่า smart นั่นเอง ฉลาดนะคะ สติปัญญาเฉียบแหลม นะคะ สามารถปรับตัวเข้ากับยุคกับสมัยได้ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ อะไรเข้ามาก็เถอะ คุณสามารถที่จะรับมือได้ แล้วก็รับมือสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส นะคะ พลิกจากด้าน ลบเป็นด้านบวกได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะ พลิกสถานการณ์ได้นะคะ จากที่อยู่ในวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณนั่นเองนะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ในตำแหน่งบริวาร วงศาคณาญาตินะคะ ลูกน้องลูกจ้าง คนรอบข้าง บริวารนะคะ คุณได้ไพ่ Celebrate นะชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับบริวารลูกน้องนะคะ เป็นเชิงบวกนะ คุณอาจจะได้รับ สิ่งอะไรที่มาจากลูกน้องก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอด เป็นในเรื่องของ หาลูกค้าได้ดี ปิดยอดปิดดีลได้นะคะ จบโครงการได้ดีนะคะ ได้หน้าได้ตากับเขานั่นเองนะคะ ลูกน้องบริวารนำความปลาบปลื้มมาสู่ตัวตนของคุณ นะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ ได้ความอุดมสมบูรณ์จากเขา นะคะ นะรวมถึงอาจจะมีการเฮฮาปาร์ตี้จัดงานสังสรรค์ก็ได้นะคะทั้งครอบครัวบริวารเพื่อนก็ได้มีเกณฑ์พบปะผู้คนมากขึ้น นะคะไพ่ใบนี้คือเฉลิมฉลอง นะคะ celebrate นะมีความประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะจากการร่วมงานกันเป็นทีม นะคะเป็นหมู่คณะ นะคะหรือบางคน ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ บริษัทก็ได้นะคะคุณเป็นเจ้าของบริษัทก็ดี มีเกณฑ์ได้ชื่นมื่นได้เฉลิมฉลองยอดความสำเร็จ นะคะความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะรวมถึงคุณอาจจะได้โชคลาภจากครอบครัวคู่ครองคนรักได้นะคะไพ่ใบนี้ดีนะคะ นะมีเกณฑ์เฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นความสำเร็จกับครอบครัวบริวารหรือว่าลูกน้องลูกจ้างนะคะหรือว่า หุ้นส่วนนะได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบต่อมานะคะในตำแหน่งอายุความมั่นคงนะคะความรู้สึกนึกคิดสุขภาพร่างกายอะไพ่ใบนี้ Wide Awake คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าปิ๊งอ่ะปิ๊งไอเดีย นะคะมีความคิดอะไรที่มันคิดได้ออก นะคะมีความคิดอะไรที่คิดได้ออกหรือเห็นหนทางอะไรใหม่ๆนะคะเห็นหนทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะนำพาความสำเร็จความก้าวหน้ามาสู่ตัวเองได้นะคะตาสว่างนะไพ่ใบนี้ตาสว่างนะคะมีหนทางใหม่ได้รับโอกาสใหม่ก็ได้นะคะรวมถึงปิ๊งไอเดียมีความคิดอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะหรือคุณรู้เช่นเห็นชาติใครบางคนก็ได้นะไพ่ใบนี้ รู้แล้ว ว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะปิ๊งไอเดียมองออกคิดออกบอกถูกนะในตำแหน่งความคิดของคุณนะ คะ ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างนะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทางด้านความคิดนะคะการวางแผนได้เช่นเดียวกัน อ่ะสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเจ็บตานะคะไพ่ใบนี้ระวังเจ็บตาระวังปวดตาหรือว่ามีปัญหาทางด้านการมองเห็นก็ได้ใช้สายตามากนั่นเองนะ ไพ่ใบต่อมาในตำแหน่งเดชอำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าชื่อเสียงเกียรติยศนะเกียรติยศนะ การแข่งขันอ่ะคุณได้ไพ่อะไรอุ้ยชาวราศีพฤษภคุณได้ไพ่ success นะ แข่งอะไรก็ชนะ ชาวพฤษภนะคะมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการประกวดราคาการแข่งขันการประมูลงานได้หมด นะคะใครรอสอบเข้า สถาบันการศึกษา รอในเรื่องของการตอบรับไปเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นในประเทศในเรื่องของต่างประเทศก็ดีนะประสบความสำเร็จดี success นะคะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาในเรื่องของงานประมูลงานชนะไปแข่งขันอะไรทั้งทางด้านความคิดสร้างสรรค์ นะคะหรือทางด้านวิชาการอะไรต่างๆก็สำเร็จชนะเขาอะ ชาวราศีพฤษภนะคะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะอำนาจวาสนาบารมีในเรื่องของงานมีชื่อเสียงนะคะ ขจรกระจายไปแบบว่ากว้างไกลเลยนะไพ่ใบนี้ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ตามที่คุณคิดและหวังไว้นะ ไพ่ใบต่อมาสีค่ะ นะความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความรัก คุณได้ไพ่อะไร คุณอาจจะรอใครบางคนอยู่นะไพ่ใบนี้รอคอยอ่ะwaiting someone to do something อะไรอย่างเงี้ย <laughs> waiting someone นะคะ to do something คุณอาจจะแบบว่าเศร้าอยู่อาจจะคิดถึงใครบางคนเนี่ยชาวพฤษภหลายๆคนอาจจะรอคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะหรือโสดมานานก็ได้นะไพ่ใบนี้โสดมานานรอใครบางคนเข้ามา เข้ามาในชีวิตนะคะหรือรอแต่คนคนเดียวก็ได้นะไพ่ใบนี้นะคะชาวพฤษภคุณกำลังรอใครอยู่ รอคนคนนั้นอยู่กำลังมีความซึมเศร้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหันหลังให้กับคนใหม่ๆเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะคะชาวพฤษภนะคุณอาจจะต้องออกมาจากวังวนเดิมๆนะไพ่ใบนี้ อาจจะต้องออกมาจากวังวนเดิมๆที่คุณคิดถึงเรื่องราวในอดีตเก่าๆที่มันทำให้คุณเสียใจคุณอาจจะคิดถึงคนนั้นเขาหรือเธอคนนั้นที่ทำให้คุณเสียใจว่าทำไมต้องทำฉันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ นะคะยังคงรอเขาอยู่ด้วยนะ ถึงแม้เขาทำให้คุณเสียใจคุณก็ยังรอเขาอยู่คุณจะต้อง ออกมาจาก ความ ห่วงความคิดเดิมๆก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะเพราะว่าหันหลังให้กับคนเก่าๆหันหลังให้กับ อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะคุณยังอยู่ในอดีตอยู่ยังจมปลักกับความทุกข์อยู่นะกำลังแซดอยู่นะไพ่ใบนี้นะ คะชาวพฤษภจริงๆคุณมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายนะเห็นไหมคะทั้งความคิดในเรื่องของการงานแต่ความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้นะ ก็ต้องออกจากวังวนเดิมๆออกจากความคิดเดิมๆหรือออกจากคนเดิมๆก็ได้ที่เขาทำให้คุณแบบต้องเป็นแบบนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะคุณรอใครบางคนแต่มันจะเป็นลักษณะเป็นรอคนเก่าสิ นะ รอคนเก่าไง นะบางคนก็แบบว่ารักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย รักเขาคนนี้นะคุณอาจจะต้องออกมาจากวังวนนั้นๆนะคะ ไพ่ใบต่อมาค่ะชาวพฤษภ ในตำแหน่งมูลละอดีตนะความ มั่งคั่งความมั่นคงทางด้านทรัพย์สิน นะคะรากฐานของคุณนะเป็นยังไง เนี่ย ชาวพฤษภเห็นไหมคะคุณ treat ตัวเองอ่ะนะคะคือคุณเนี่ยอาจจะแบบผิดหวังเสียใจบางคนแบบหมดเนื้อหมดตัวบางคนมีความทุกข์ทรมานมาเยอะแต่คุณสามารถ treat ตัวเองได้นะเนี่ยไพ่ใบนี้คือคุณสามารถที่จะเยียวยาในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่เป็นในเรื่องของการเงินที่ผ่านมา บางคนเคยล้มละลายแต่ก็สามารถที่จะ โอบอุ้มตัวเองอ่ะสามารถที่จะ treat ตัวเองเข้ามาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเองได้ กลับมา ประสบความสำเร็จอีกครั้ง กลับมายืนแถวหน้าอีกครั้ง อะไรอย่างนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามา treat มาเยียวยารักษาจิตใจคุณนะ หลังจากที่คุณแบบ หันหลังรอใครบางคนนะ แต่น่าจะเป็นคนใหม่ๆมากกว่านะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หันหลังให้กับสิ่งเก่าๆเถอะ อย่าหันหลังให้กับสิ่งใหม่นะ อ่ะ ใบต่อมานะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายามนะคะ ความมีวิริยะอุตสาหะ ความมี passion คุณได้ไพ่ Light นะคะ ชาวพฤษภเห็นไหมคะ คุณจะมีปิ๊งไอเดียเนี่ยนะคะ ในตำแหน่งความคิดคุณนะคุณได้ไพ่แบบว่า wide awake อะ ในตำแหน่งความมี passion คุณได้ไพ่แสงสว่าง คุณเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ ได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะ รวมถึงคิดแนวใหม่ get idea มีอะไรดีๆเข้ามา มีหนทางใหม่เข้ามา เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตคุณได้ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีความเหนื่อยหน่ายท้อใจกับบางสิ่ง แต่ก็คุณก็ยังมีด้านบวกในบางสิ่งนะ ชาวพฤษภนะคะ Light เนี่ย มันก็ยังมีแสงสว่างในจิตใจ ยังมีอะไรที่แบบว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองได้ มี passion เกิดขึ้น นะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยอกเหนื่อยใจ แต่ก็มี passion ในตัวเองเช่นเดียวกันนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คุณคอยช่วยเหลือสนับสนุน มรสุม storm อะไปตกในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบนี้คือมันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเหลือคุณ แต่มันจะมีมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะไพ่ใบนี้ โฉบเข้ามา ไปตกในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย คุณอาจจะมองว่าไม่มีใครมาช่วยแล้ว แต่จะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยแบบโฉบเข้ามา มาแบบปุบปับมาแบบปัจจุบันทันด่วน นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้ามองในเรื่องของการเงินน่ะมันจะมีกระแสเงินพัดเข้ามาในบัญชีคุณนะ พัดเงินสดเข้ามาในบัญชีคุณนะ คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดหวัง แต่มันจะมานะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันจะเป็นสตอมเข้ามาเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็มาอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ไม่ได้ตั้งใจนะ จะมีคนช่วย นะคะ อาจจะมองว่าไม่มีใครช่วย แต่มันมีคนช่วยนั่นเองนะคะ ไพ่อะไรต่อมานะคะ ในตำแหน่งกาลกินีนะ ศัตรูคู่อาฆาต อุปสรรค สิ่งที่ต้องแบบหลีกเลี่ยงเนี่ย ไพ่ใบนี้มันคือ deep down นะ ชาวพฤษภเนี่ย อันนี้เกิดจากจิตใจคุณนะคะ จิตใจของคุณที่มัน บางทีมันก็โดนสิ่งลบเข้าครอบงำเนาะ นะคะ พลังลบเข้าครอบงำ อาจจะเกิดจิตตก เกิดจากจิตใจของคุณนะคะ รวมถึงฮอร์โมนได้ พฤษภหลายๆคนในที่นี้อาจจะแบบว่า วัยทองอ่ะ นะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยในตำแหน่งอุปสรรคด้วย นะคะคุณอาจจะวัยทองคิดมากฮอร์โมนแปรปรวน มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะคะบางทีก็แซดซึมเศร้าเหงาและรักอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออุปสรรคเกิดจากจิตใจคุณมากกว่านะคะช่วงนี้ อาจบางคนอาจจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้นะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะฮอร์โมนแปรปรวนนะฮอร์โมนตก อย่างเงี้ยนะคะชาวราศีพฤษภนะเป็นอยู่ไหม หลายๆคนอาจจะอายุเยอะนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ40 50 60ได้นะคลิปนี้นะคะ รีบดาวนะ ฮอร์โมนแปรปรวนนะชาวพฤษภนะแต่งานดีเงินดีค่ะ งานดีเงินดี แต่ความรักอาจจะแบบว่าแซดนิดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่ยิปซี จะบอกคุณว่าอะไรชาวราศีพฤษภ ไหนดูสิคะ ไพ่ยิปซี Judgment นะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ถูกกำหนดไว้แล้วเด็กถือเหรียญ งานใหม่นะคะ8เหรียญเงินมาแล้ว Two of Cups เอ้าจะมีคนใหม่ๆคนดีๆเข้ามานะ มีเกณฑ์ได้พบเจอคนถูกใจนะ ชาวพฤษภนะคะ เงินเยอะนะพฤษภ6ไม้เท้าช่อมะกอกโอ้โห Victory ก็มา1ดาบ The Sun มาเห็นไหมประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียง นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะไพ่คุณแบบดีมากนะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ในเรื่องของจิตใจของคุณนะ Judgment เนี่ยคุณก็จะแบบว่า เป็นคนที่รู้นะรู้ในเรื่องของ เวรกรรมรู้ในเรื่องของ ลึกซึ้งเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนานะคะรู้ว่า ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนี่ย judgment เนี่ยนะคะคือไพ่ใบนี้คือเป็นลักษณะที่ว่าคุณหว่านพืชอย่างไรคุณจะได้ผลสิ่งเหล่านั้นตอบแทนนะชาวพฤษภแต่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าที่ผ่านมาคุณทำดีมาโดยตลอดเลย ทำดีมาโดยตลอดช่วยเหลือคนดูแลพ่อแม่ดูแลลูกน้อง นะคะดีกับคนรักดีกับคนรอบตัว นะคะช่วยเหลือคนรอบตัวอย่างดีเลยบางครั้งตัวเองแบบว่า ลืมดูแลตัวเองลืมดูแลจิตใจตัวเองนะคะคำนึงถึงแต่ คนที่รักให้กับคนที่รักคนที่ชอบนะคะบางทีตัวเองเจ็บบางทีช่วยเหลือจนตัวเองแบบว่าเหนื่อยท้อตัวเองเจ็บเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ judgment เนี่ย judgment คือในเดือนเดือนนี้คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยนะชาวราศีพฤษภนะคะ judgment นะคะทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะคะ เป็นคนที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของ คู่ครองคนรักนะคะ หรือว่าลูกเต้าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเนี่ยดีมากๆนะ ชาวพฤษภหลายๆคนเป็นอภิชาติบุตร เป็นคนที่นำพาความเจริญชื่อเสียงมาสู่ครอบครัววงตระกูล นะคะ เป็นคนที่หาเงินหาทองให้กับครอบครัว ดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีเลยสามีภรรยาหรือว่าคนที่รักเป็นอย่างดีมากๆนะคะ ในเรื่องของจิตใจคุณนะ ในเรื่องของการงานยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ นะคะ มีเกณฑ์ปิดดีลเซ็นสัญญางานใหญ่ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในสถานที่ที่คุณคาดหวัง ไปในสถานที่ที่คุณขอ นะคะ ไปลงในพื้นที่ที่คุณต้องการ ชาวราศีพฤษภนะคะ ดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการงานเป็นที่ อะไรอะ เป็นที่กว้างไกล เป็นที่รู้จักกันเป็นวงกว้างอะมีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ มีชื่อเสียงในสายงานที่ทำ หรือบางคนมีชื่อเสียงไปในระดับชาติระดับประเทศก็ได้นะ The Sun เนี่ย หกไม้เท้าชอบมาเกาะ เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนที่มีทักษะ มี skill ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำมากๆนะคะ บางคนทำงานที่ทำที่รักเนี่ยมาเป็นเวลามากกว่าแบบว่า 7-10 ปีนะ บางคนแบบเก่งมากใน skill ในทักษะงานนั้นๆที่ตัวเองทำรับผิดชอบ นะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ชาวพฤษภนะคะ มีเกณฑ์บิดงานได้ ได้เซ็นสัญญางาน ได้งานใหญ่ นะคะ หรือชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ อาจจะได้เงินปันผล เงินที่เคยลงทุนไปต่อยอดไปนะคะ dividend อะไรต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนได้ settle เงินจากคริปโตจากหุ้นที่ลงทุนได้ปันผลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเงินทองเข้ามามากมายมหาศาลนะ ชาวราศีพฤษภได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเยอะขึ้นอะไรขึ้น นะคะ การเงินก็ดีมากนะคะ ดวงเลิศเฉิดฉายมากนะ ความรักล่ะเป็นยังไง ความรักชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์คนใหม่ๆจะเข้ามานะ คนใหม่ๆจะเข้ามานะคะ เป็นคนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วย เขารักคุณ คุณรักเขา นะคะ อาจจะเจอในระหว่างการเดินทางก็ได้นะ สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเจอในช่วงระหว่างการเดินทาง หรือว่าเจอในสายงานเดียวกันก็ได้ หรือว่าเจอระหว่างการติดต่อในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการดีลอะไรต่างๆนะคะ พบเจอเนื้อคู่ได้ จากการเดินทางได้ มีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ นะคะ ที่เป็นคู่รักเป็นแฟนกันแล้วก็เป็นแบบเนื้อคู่กันนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะได้แต่งการแต่งงานได้สำหรับคนที่ดูอยู่ ดูกันอยู่ อาจจะ ตกล่องปล่องชิ้นแต่งงานและแบบมีน้องมีลูกเลยได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภนะ ดวงคุณดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอาจจะต้องมีระวังนิดนึง ระวังในเรื่องของอะไรการแข่งขันหรือว่าความคิดย้อนแย้งในจิตใจ 5 ไม้เท้าเนี่ยนะคะ ความย้อนแย้งในจิตใจอารมณ์แปรปรวนนะ คล้ายๆกับไพ่ ขลังออราเคิลนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภนะ มีแต่เรื่องราวดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทั้งงานทั้งเงินความรักนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ